โกโกวาครับผม ตามกระแสครับ ตามกระแสก่อน คนโส้ชาแนล สวัสดีครับผม รอคุณนะก็ได้ครับ มาลงปลาแล้วก็ครับพี่น้อง มื้อนี้ไปแก้มือมาบ้านครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ใส่ชุดโกโกวา ดำไปเลย โกโกวาที่หนูอยากได้ ครับผมพี่น้อง โกโกวาครับผม ตามกระแสครับ ตามกระแสก่อน
เจาะหน่อย
มาแล้ว FC จ้า
มาหลักอะ
เห็นเหรอเนี่ย เดี๋ยว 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 โอ้เบะ ขอท่าเว้ย นี่กูตั้งเลย นี่เสียงมันเนี่ย เฮ้ย
ลองดู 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 ฮะ รออยู่ รออยู่ โอ้โห ขนาดนี้ก็
ฮะ ดูนะ
รออยู่
อะไรล่ะ ดับหนึ่ง
เรื่องจุดจอด
ดับหนึ่งกว่า เห็นปะ
โอ้
มา มา จิก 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 จิก
จอดรถ
จิก จิก นี่สติดูดับหนึ่ง จิก มา เอาพี่น้อง จบครับผม เออ พอแล้ว สติพี่น้องเลย โอ้ พี่น้อง จุกรู จุกรู เฮ้ย เนาะ เอาพี่น้อง ครับผม โอ้ย พี่น้อง แหขาดหมดพี่น้อง แหขาดหมด ครับผม ว้า พี่น้องเบิ่ง ของงามๆ โกโกวา พี่น้องเอ้ย โกโกวา
มาเนี่ย
สวย หมดเลยบัดนี้ จบเลย จบเลยฝา เทรอด เทรอด เอ้า โอ้ ปลากันยังน้องเอ้ย อื้อหือ
โอ้ นี่ นี่ เยี่ยมปะตา เยี่ยม
โอ้
เร็ว เร็ว
แม่เอ้ย จับเอาซิวะ โอ้โห บอลนี่
จับเชือกมือเปล่า
ฝีมือใช่ปะ โอ้ เท่ใช่ปะ โอ้ย กุ้งเมาแล้ว กุ้งเมาแล้ว มีเหรอเด้อ ปลาค่อยังมีอยู่ เพราะว่า
นาย ปลาหลดปูดอ่ะ
ข้อยเหยียบมันแล้ว
อ้าว แล้วข้างลูก ลึกเลย น่ะ ขยะแขยง
เอาไม้ ทุกคนไม้
เออ แล้วของมันเนี่ย มาโต
โอ้ ปลาดุกน้อย พอ จัดเลยครับพี่น้อง จัดเลยครับผม ประมาณโล 3 ครับพี่น้อง ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง ประมาณโล 3 โล 2 ครับพี่น้อง แจ๋วครับผม พี่น้อง คนโส้หมานซะเหลือเกิน โอเคครับพี่น้อง มาชมผลงานครับผม เดี๋ยวเอาปลามาเก็บครับ เดี๋ยวก็สิไปต่อครับผมพี่น้อง ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อยนะครับผม นี่ครับปลา มีปลางาม เด็ดคอแย่เฮ้ย บาดสุดท้ายจังหันเลย โอ้ เนาะ มันหยด ครับผม เดี๋ยวผมโซ่ขอเก็บแป๊บนึง ได้กุ้งพร้อมพี่น้อง ได้กุ้งพร้อม ฮึบ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ครับผม หมานครับ วันนี้ครับผม วันนี้หมานเหลือเกิน ปลาครับผม เบิ่งคอครับ ปลา มีปลางามครับพี่น้อง มา ใจหน่อย เฮ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเบิ่ง ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งปลา ได้มา 4-5 โลครับผม โอเคครับผม คลิปนี้จบแค่นี้ครับ วันนี้ถือว่าหมานครับผมพี่น้อง ครับ ละออคุณะกูใด สวัสดีครับ